เชิญนะฮะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะพบกับพี่เปี๊ยกนะฮะณัฐวัฒน์ อุ่นรัตน์นะครับ เชิญฮะพี่เปี๊ยกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับ
พี่เปี๊ยกเชิญเลยครับนักลงทุนหลายท่านก็
ได้ครับได้ครับ
เรียกได้ว่ามีความเข้าใจ อาจจะไม่เข้าใจมากนักหรือว่ามีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับว่า หุ้นที่ laggard นะฮะกับหุ้นที่เป็นลักษณะที่อาจจะเป็น กรอบทิศทางที่อาจจะเป็นขาลงนะฮะ ซึ่ง
ครับ
เวลาเราเลือกอย่างนี้เราอันตรายมากเพราะว่าถ้าเราไปเลือกหุ้นผิดแบบผิดประเภทนะฮะแน่นอนว่าต้อง ได้รับความเสียหายนะครับก็อยากให้พี่เปี๊ยกนะครับมา แชร์ประสบการณ์30 ปีพี่เปี๊ยกนะครับวิธีการ คัดเลือกนะฮะวิธีการหานะครับหุ้นเหล่านี้นะฮะมันมีวิธีการอย่างไรครับพี่เปี๊ยกเชิญครับ
ครับขอบคุณนะครับหมอครับเราก็เจอกันทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับ ท่านใดมีเวลาว่างก็แวะมาฟังนะครับผมก็จะเล่า มันไม่เชิงเล่าครับเป็นการตอบคำถามนะครับที่คุณหมอและก็แฟนเพจหมอส่องกล้องส่งเข้ามานะครับทีละวันละเรื่องอาทิตย์ละเรื่องนะครับวันละเรื่องนะครับก็สนุกดีครับ เอา laggard ก่อนนะครับ laggard เนี่ยหลักของมันคือ หุ้นที่ตลาดหุ้นขึ้นมาแล้ว กลุ่มของเขาขึ้นมาแล้วแต่ตัวเขายังไม่ยอมขึ้น อันนี้คือหุ้น laggard นะครับทีนี้วิธีการ ดูหุ้น laggard เนี่ยมันมีอยู่ หลายวิธีนะครับผมเอาอันแรกให้ดูก่อนนะครับ ตลาดหุ้นขึ้นมาแล้วตัวนั้นยังไม่ขึ้นดูยังไงนะครับ ตลาดหุ้นขึ้นมา ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอารอบนี้เลยครับไม่ต้องเอาเป็นรอบแต่เอารอบปัจจุบันนี้เลยขึ้นจาก 1,520 เนี่ย ขึ้นมาที่ 1,660 เซ็ตดัชนีขึ้นตลาดควรจะขึ้น หุ้นส่วนใหญ่ควรจะขึ้น แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณสัก 20-30% ที่มันไม่ขึ้นครับหมอ
ครับ
กราฟที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เส้นค่าเฉลี่ย50วันแบบ simple นะครับ
ครับ
ใส่ลงไปเลยเนี่ย พอดัชนีข้ามเส้น50วันแบบ simple ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
BDMS ไม่ใช่ขาขึ้น ตลอดเวลาที่ดัชนีขึ้น BDMS ถอยแล้วก็ออกเป็นรูปไซด์เวย์ครับ
ครับ
เราหาตัวได้ว่าBDMS นี่ไม่ขึ้นCHG หลุดเส้น50วัน ถือว่าเป็นขาลงด้วยซ้ำไปอ้าว CHG ก็ไม่ขึ้น
ครับ
อันนี้โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ อันนี้ BCH ก็ไม่ขึ้นครับหมายความว่าขึ้นรอบเนี้ย หุ้นตลาดหุ้นขึ้นแต่กลุ่มโรงพยาบาลไม่ขึ้นครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เซ็ตไม่ขึ้นแต่กลุ่มโรงพยาบาลขึ้นมันจะสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ปัญหาคือถ้าเราจะเล่นหุ้น laggard ก็คือหุ้นที่ตลาดหุ้นขึ้นแต่ว่าตัวหุ้นไม่ขึ้นปัญหาคือเราจะเล่น BCH BDMS CHG ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างหลังนะครับเอาว่าหาตัวให้ได้ก่อนว่าอะไรคือหุ้น laggard
ครับ
อันที่สองคือตัวอุตสาหกรรมขึ้น แต่ตัวหุ้นตัวนั้นในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับไม่ขึ้น ครับเช่น ไฟฟ้ากราฟเนี่ยขึ้นชัดเจนนะครับตลอด
ครับ
1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นขึ้นชัดเจน EA ขึ้นสู้กราฟไม่ได้ นะครับ
ครับ
เวลาอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งที่เวลาอยู่บนเซ็ตมันไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะครับ มันจะมีตัว lead เรียกตัวนำนะครับก็คือกราฟเป็นตัวนำแล้วก็ EA ก็ตามมานะครับ GPSC ก็ตามมา
ครับ
บีกิมก็ตามมาช้าๆ ตราบใดที่หุ้นยังไม่หลุดเส้น50วันยังไม่ถือเป็นหุ้น laggard นะครับ
ครับ
เอ็กโก้ ก็ยังออก sideway down อันนี้ก็ถือว่าเป็น laggard ตัวหนึ่งครับแต่ว่ายังอยู่ในกรอบเป็น sideway อยู่ไม่ใช่ขาขึ้น
ครับ
นะครับ บีกิมดูเหมือนว่าจะเป็น sideway เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับตัวนี้ก็ถือโทษทีถือเป็นหุ้น laggard ตัวหนึ่งเหมือนกันสำหรับบีกิมเพราะว่าไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้น
ครับ
หุ้นที่เป็น laggard ก็คือหุ้นที่อุตสาหกรรมขึ้น ตัวเขาวิ่ง sideway หรือเป็นขาลงครับถือเป็นหุ้น laggard ทั้งคู่นะครับ
ครับ
เอโก้ sideway นะครับไม่ใช่ขาขึ้นก็เป็น laggard
ครับ
ราชบุรีเป็นขาลงอันนี้ laggard
ครับ
ปัญหาก็คือเราจะเลือกหุ้นตัวไหนมาเล่นในหุ้น laggard เรารู้แล้วว่า ถ้าตลาดหุ้นขึ้นตัวไหนไม่ขึ้นเรารู้แล้ว อุตสาหกรรมขึ้นตัวไหนไม่ขึ้นเราก็รู้แล้วเราได้ชื่อมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะมีวิธีขั้นตอนหาว่าเราเล่นตัวไหนได้เล่นตัวไหนไม่ได้
ครับ
นะครับ หุ้น laggard มันเป็นรอยต่อระหว่างหุ้นขาลงกับหุ้นที่เป็นหุ้น เรียกว่าหุ้นกลับตัวครับหุ้น turnaround
ครับ
นะครับจะเป็นรอยต่อกันอยู่ต้องดูให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะ วิธีการเล่นมันจะห่างกันนะครับ
ครับ
อีกประเภทหนึ่งนะครับคือหุ้น laggard ประเภทที่ ราคาครับผม มาถึง ผมทวนอีกทีแล้วกันนะครับ การที่เราจะรู้ว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นที่ laggard เนี่ยมันมีอยู่3วิธีครับ วิธีแรกก็คือ ดูว่าถ้าตลาดหุ้นขึ้นตัวเซ็ตขึ้นแล้วตัวไหนไม่ขึ้นนะครับ วิธีที่2ก็คือตัวอุตสาหกรรมก็ขึ้นแล้วมีตัวไหนไม่ขึ้นบ้าง วิธีที่3ก็คือ ราคาตลาดปัจจุบันนะครับห่างจากราคาเป้าหมายทางปัจจัยพื้นฐานมากเกิน 20% นะครับก็ถือเป็นหุ้น laggard อันนี้ไอ้ปัญหาก็คือว่าราคาเป้าหมายทางปัจจัยพื้นฐานนั้นเราดูที่ไหนนะครับเราดูที่ IRA หรือดูที่ Settrade เรียกว่า Consensus Analyst Consensus นะครับเราเข้าไปเช็คได้แต่ว่าทาง CSCIB นั้นทำสรุปไปแล้วเห็นว่าตัวมันเล็กนะครับ ผมก็ทำสรุปอย่างนี้มาให้นะครับนี่คือหุ้นทั้งหมด ที่ห่างจากราคาเป้าหมาย ของปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ครับ
เกิน 20% นะครับ อาจจะไม่ครบทุกตัวนะครับแต่ว่าจะเป็นหุ้นชุด A ชุด B ชุด C ซะเป็นส่วนใหญ่คือหุ้นขนาดใหญ่กับขนาดกลางซะเป็นส่วนใหญ่ มีรายชื่อดังต่อไปนี้พอเราอ่านชื่อเราก็จะรู้ว่าหุ้นพวกนี้มันไม่ค่อยขึ้นนะ เราจะรู้สึกเองสำหรับคนเล่นหุ้นนะครับ
ครับ
และนี่ก็คือรายชื่อทั้งหมดประมาณสักเกือบ30ตัวได้
ครับ
เราก็เอา30ตัว เนี่ยครับ มาหาข้อมูลโดยใช้กราฟช่วยครับ
ครับ
เอาข้อมูลที่ตลาดหุ้นขึ้นตัวนั้นไม่ขึ้นเอาข้อมูลที่อุตสาหกรรมนั้นขึ้นแล้วตัวนั้นไม่ขึ้น เอาข้อมูลของหุ้นทั้งหมดที่อยู่ ต่ำกว่าราคา ปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ยเกิน 20% มานั่งสแกนนะครับ
ครับ
ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องนั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องหุ้นขาลงกันนิดนึงก่อนครับเพราะว่ารอยต่อระหว่างหุ้น laggard ก็คือหุ้น laggard คือหุ้นที่อยู่ข้างล่างแล้วพร้อมจะขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นขาลงก็คืออยู่ข้างล่างแต่พร้อมจะลงนะครับ
ครับ
เราใช้ตัวแยกนะครับตัวแยกคือเส้นค่าเฉลี่ย200วันแบบ Simple Moving Average ครับ
ครับ
ตัวที่2ใช้ระดับ Fibonacci ในรอบการขึ้นของเขาครับ ใช้ตัวเลข 38.2 เป็นตัวกำหนดครับหมอ
ครับ
ถ้าต่ำกว่านี้ถือว่ามีโอกาสที่หุ้นตัวนั้นนะครับจะเป็นขาลงของจริงครับ
ครับ
แต่ถ้าเขายังยืนเหนือเส้น200วัน ยืนอยู่เหนือตัวเลข Fibonacci 38.2 ยังถือว่าเป็นหุ้น laggard อยู่ครับ
ครับ
หุ้น laggard เราจะสะสมในการถือในระยะ 1-3 เดือนนะครับเป็นลักษณะสะสมถือไว้แล้วก็ภายใน 1-3 เดือนนะครับมันจะขึ้นมาให้
ครับ
วิธีการซื้อก็ทยอยซื้อ1ไม้2ไม้3ไม้ว่ากันไปนะครับทยอยซื้อตามแนวรับไป
ครับ
ส่วนหุ้นขาลงนะครับ จะต้องสะสม 5-10 ไม้แล้วก็ต้องใช้เวลาในการสะสม6เดือนนะครับ
อืม
แล้วถือไปอีกสัก6เดือนนะครับถึงจะเริ่มขึ้นฟื้นตัวแล้วต้องเป็นหุ้นชุด A ชุด B เท่านั้น
ครับ
ครับต่างกันนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นผมจะเอาให้ดูทีละตัวนะครับ CPO ครับ อันนี้คือตัวที่คุณหมอถามกับทีม
ครับ
ลูกค้าเพจของกล้องถามว่า CPO เนี่ยใช่หุ้น laggard ไหม
ครับ
CPO เป็นหุ้นขาลงแล้วก็เริ่มขึ้นแล้วยืนเหนือเส้น200วันนะครับ
ครับ
แล้วโลยกขึ้น หุ้นตัวนี้เป็นหุ้น laggard ครับ
ครับ
สามารถเข้าไปซื้อได้ตามแนวรับเลยแนวรับก็คือตรงเส้น200เนี่ยครับเนี่ยที่เขาเซตไว้เนี่ย
ครับ
มันลงมาปุ๊บมันก็จะเด้งกลับเลยประมาณสัก61 บาทตรงนี้
ครับ
ตัวที่2ที่เป็นคำถามนะครับคือ BJC BJC เป็นหุ้นขาลงเพราะอยู่ใต้เส้น200นะครับโลยกขึ้นเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถยืนอยู่เนี่ยเหนือเส้น200วันได้ยังถือเป็นหุ้นขาลงอยู่ครับ ครับหมอ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ใช่หุ้น laggard ครับ
อืม
เมื่อยังไม่ใช่หุ้น laggard คนที่สะสมต้องถือยาวกว่าหุ้น laggard นิดนึงอาจจะสัก6 เดือนนะครับต้องใช้เวลาในการถือนานนิดนึง
ครับ
โฮมโปรครับโฮมโปรเป็นหุ้นที่พันอยู่บนเส้น200วันนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วในขาขึ้นรอบที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นจากประมาณเนี่ยครับจาก9 บาทขึ้นตอนไอ้โควิดนะครับขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปแถว16 บาทไอ้ตอนลงนะครับ
อืมครับ
มันลงต่ำกว่าระดับ 38.2% นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโฮมโปรไม่ใช่หุ้น laggard ครับ
อืมครับ
โฮมโปรมีโอกาสจะเป็นขาลงครับ
ครับ
ถ้าจะเล่นกับโฮมโปรต้องถือต้องสะสมมากกว่า6 เดือนขึ้นไปครับ
อืม
ในจังหวะที่ลงแรงๆซื้อเนี่ยครับ
ครับ
แล้วต้องแบ่งไม้ซื้อ 5-10 ไม้ Land and House Land and House เป็นหุ้นที่วัดจากตอนขึ้นครับ
ครับ
แต่ตอนลงสุดของเขาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาจาก6 บาท 40ขึ้นมาที่ประมาณ8 บาท 80 8 บาท 70เวลาลงเขาครับไม่หลุด 38%
ครับ
Land and House เป็นหุ้น laggard ครับ
อืมครับ
ซื้อได้ครับตัวนี้ซื้อสะสมไม่เกินเดือน2 เดือนครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ
ครับ
Q House เป็นหุ้นในกลุ่มเดียวกันนะครับแต่ Q House อยู่ใต้เส้น200เวลาลงจากจุดต่ำสุดไปที่จุดสูงสุดเนี่ยนะครับ ลงหลุด 38.2% ครับ
ครับ
Q House เป็นหุ้น ไม่ใช่หุ้น laggard อาจจะเป็นหุ้นขาลงครับหรือหุ้น sideway นานๆ
ครับ
EGCO เป็นหุ้นขาลงยังต่ำกว่าเส้น200วันอยู่ครับ
ครับ
EGCO ไม่ใช่หุ้น laggard ครับเป็นหุ้นขาลงเพียงแต่ว่าเขาแค่หยุดลงเท่านั้นเองครับ
อืมครับ
การหยุดลงเราสามารถซื้อสะสมได้แต่ต้องใช้ระยะเวลามากกว่าหุ้น laggard ประมาณ6 เดือนนะครับ
ครับ
ราชบุรีเช่นเดียวกันครับ เวลาที่เขาขึ้นจากจุดต่ำสุดไปที่จุดสูงสุดในรอบที่ผ่านมาครับ หลุด 38% ก็หมายความว่าเขาไม่ใช่หุ้น laggard
ครับ
เขามีโอกาสเป็นหุ้นขาลง หุ้นขาลงเราเล่นได้ไหมบอกเล่นได้แต่ต้องเป็นปันผลนะครับพี่คุณหมอครับ
ครับ
เล่นเพื่อปันผลอย่างเดียวคือถือแล้วก็รับปันผลมันไม่ขึ้นปีนึงเราก็รับปันผล 5% 6% ว่าไป
ครับ
CKP ถึงแม้ว่าจะหลุด38มาแต่ไม่หลุดเส้น200วัน CKP ถือเป็นหุ้น laggard ครับหมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามันลงมาที่ ลงแรงๆครับซื้อได้ครับลงแรงๆซื้อได้ลงแรงมันซื้อได้
ครับ
แนวรับสำคัญอยู่ตรงเส้น200แต่ว่าไม่เคยถึงนะครับเวลาไม่เคยถึงให้ขยับเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปนิดนึงครับชิปขึ้นไปนิดนึงครับ
ครับ
ก็จะเจอแนวรับครับ
ครับ
เป็นหุ้น laggard ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเผื่อมีคำถาม ในหุ้น laggard ในหุ้นที่ตัวเองสนใจในหุ้นตาม list คือผมไม่ได้เอาหุ้นมาให้ดูหมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็แค่แจ้งว่าบริษัทหลักทรัพย์ GSMB ที่เป็นสังกัดของผมครับ ก็ร่วมกับเพจหมอส่องกล้องกับเพจหมอสำราญทำการตลาดร่วมกันนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ LINE แอดของเพจหมอส่องกล้องได้เลยครับหมอ
ครับ พี่เปียกครับปัญหาของเพื่อนนักทุนนี้ก็คือว่า เขาไปเลือกหุ้นที่เป็นขาลง แทนที่จะเป็นหุ้น laggard อันนี้คือข้อที่ผิดพลาดพี่เปียกพอ
ครับครับ ครับ
มี trick ไหมฮะตรงนี้ที่จะ แบ่ง แยกว่ามันเป็นตัวที่มันเป็น laggard หรือว่ามันเป็นหุ้นขาลงเมื่อกี้ สรุปให้นักทุนฟังอีกครั้งนะฮะพี่เปียก
ได้ครับเดี๋ยวหมอรบกวนผมรบกวนหมอขึ้นกราฟให้นิดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหุ้นที่ น่าจะเป็นปัญหาของนักลงทุนในความเข้าใจของนักลงทุนว่าเราจะได้ดูว่าวิธีการหาหุ้น laggard กับหุ้นขาลงเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ครับ ครับ
ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ย200วันเป็นหลักนะครับแล้วก็ระดับการขึ้นในรอบ ไม่เกิน 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นรูปแบบการขึ้นของเขา
ครับ
นะครับ หุ้นที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพวก STA STGT ครับ
ครับได้ครับพี่เปียก
แล้วก็ KEX เนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าคือ KEX มันเข้าเพิ่งเข้าตลาดเลยดูยากนิดหน่อยนะครับว่ามันต่ำกว่าเส้น200หรือเปล่า
อันนี้เป็นตัวของ STA ครับพี่เปียก
ครับ
นี่ฮะเส้น200วันนี่คือสีแดงนะพี่เปียก
STA พอมันหลุดเส้น200วันนะครับหมอมันเป็นหุ้นขาลง
ครับ
ไม่ใช่หุ้น laggard อีกต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอแรงขายเยอะหน่อยครับ แต่มันเป็นหุ้นปันผลครับ
ครับ
นั้นคนที่เขารับปันผลเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุดจากเส้น200วันนะครับ
ครับ
เขาจะเริ่มรับเขาจะเริ่มซื้อไม้1ไม้2ไม้3แล้วแต่เขาทยอยซื้อไป
ครับ
เขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็จะถือไว้เพื่อ อีกปันผลข้างหน้า
ครับ
สมมติตัวนี้ปันผล 5% นะครับ
ครับ
ถ้าเราซื้อSDA เนี่ยตรงประมาณตอนนี้ประมาณ30 34ใช่ไหมครับ
ครับ34ครับ
ถ้ามันปันผล 5% แปลว่าราคามันขึ้นไป 10% สมมตินะครับขึ้นไปที่37สมมติ
ครับ
แปลว่าเราได้กำไรจาก Capital Gain เนี่ย 10% แล้ว
ครับ
ผมแนะนำให้ขายหุ้นออกมา
ครับ
ยังไม่ต้องเอาปันผลเพราะว่าเราได้เป็น Capital Gain แทน 10% แล้ว
ครับ
แล้วก็นั่งรอมันลงมาที่34ใหม่
ครับ
แล้วก็ซื้อใหม่ ถ้ามันไม่ขึ้นเลยตั้งแต่ซื้อเราก็ได้ปันผลเราก็รับปันผลไปอันนี้คือวิธีเล่นหุ้นที่เป็นขาลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะรู้ว่าตัวไหนเป็นหุ้นขาลงหรือหุ้น laggard เราดูที่เส้น200วันกับระดับการขึ้นในรอบที่ผ่านมาครับ
ครับ
ว่ามันหลุดระดับ 38.2% ไหมของฟิโบนัชชี
ครับพี่เปียก อีกตัวหนึ่งอย่าง STGT เนี่ยเพื่อนนักทุนถามเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่
ครับ ตรงนี้คือเส้น200วันครับพี่เปียกมันมีเส้น200วันละตัวนี้
ครับ หลุดลงมาแล้วเหมือนกัน
ครับหลุดลงมาวันนี้มีแท่งสีเขียวด้วย
แท่งสีเขียวก็จะเป็นคนที่อย่างผมก็แนะนำให้ลูกค้าเก็บปันผลนะครับอ๋อ
อ๋อเป็นลักษณะเป็นหุ้นปันผลนะพี่เปียกคล้ายๆกับ STA
ใช่ใช่ใช่ไอตัวนี้มันจ่าย3ไตรมาสละครั้งนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาก็มองว่ากำไรในอีกปี2ปีข้างหน้ามันจะลดลงแต่ผมว่าลดลงยังไงมันก็อยู่ประมาณ 5-6% อยู่ดีสำหรับปันผล
ครับ
ณราคา34 35 33เนี่ยทยอยเก็บได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นกองทุนก็ได้นะครับอาจจะเป็นพวกเราก็ได้ที่ชอบเล่นปันผลก็จะเข้ามาซื้อเพราะราคามันจะอยู่ตรงนี้แหละครับ33 34 35นี่แหละ
ครับ
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดตลาดดีตัวเขามีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆสมมุตินะครับจะเป็นเหตุผลใดก็ตามเนี่ย
ครับ
มันขึ้นไปที่40 บาท
ครับเหนือเส้น200วัน
แถวๆเส้น200วันหรือเหนือก็ได้ครับเอายึดราคาเป็นหลักก็ได้เราจะได้กำไร
ครับ ครับตอนนี้
10% ก็ขายออกครับหมอแค่นี้เอง
ครับ ครับอ๋อครับ
แต่ว่าคนที่เล่นหุ้นที่เป็นใต้เส้น200ต้องเข้าใจว่าเขาต้องถืออย่างน้อย6 ถึง 12 เดือนอยู่แล้วต้องเข้าใจอันนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเราบอกว่าเราเล่นสั้นๆไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์อย่าเข้าหุ้นที่ต่ำเส้น200เป็นอันขาด
ครับ
และการที่หุ้นหลุดเส้น200จะเป็นคล้ายๆมันเหมือนมันจริงมันเหมือนแม่แรงดึงดูดเหมือนกันครับหมอ
ครับ
ดึงดูดให้นักเก็งกำไรเนี่ยวิ่งเข้าไปหา
ครับ
แล้วก็จะทนไม่ไหวกับการที่ต้องถือ6 เดือน
ครับ
เขาจะไม่ได้อะไรจากการถือด้วย
ครับ ก็
วัตถุประสงค์ในการเข้าหุ้นแตกต่างกัน
ครับก็เป็นปัญหาครับพี่เปียกเพราะว่า อย่างกรณีของหุ้นที่เป็นกลุ่ม ค้าปลีกนะฮะที่
ครับ
พี่เปียกยกตัวอย่างมาชัดเลยอย่างเช่น CPO ที่พี่เปียกยกเมื่อกี้ ก็มันเป็นหุ้น
ครับ
laggard แต่อีกตัวนึงอย่าง Home Pro ก็อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันแต่ว่า
ครับ
กับหน้าตามันจะไม่เหมือนหุ้น
ไม่ใช่
laggard อันนี้เวลานักลงทุนไปเลือกเนี่ยเลือกผิดนะพี่เปียก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลือกผิดก็ไปเลือกหุ้นที่เป็นลักษณะทรงที่มันจะลงแทนที่จะเป็นหุ้น
ใช่
laggard ที่มันพร้อมจะขึ้น อันนี้คือข้อผิดพลาดนะ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก่อนซื้อก็ถามคุณหมอก็ได้ในห้องไลน์ตอนนี้เรามีบริการห้องไลน์ของลูกค้าเราอยู่แล้วถามก่อนก็ได้ครับหรือถ้าจะดูกราฟเองจริงๆใจผมเนี่ยถ้าดูกราฟเองได้ศึกษากราฟเองได้มันก็เป็นประโยชน์
ครับ
ครับเราก็จะได้ เทรดหุ้นด้วยความด้วยกำไรด้วยความสนุกนะครับด้วยความสุข
ครับ เอาละครับวันนี้ผมคิดว่า น่าจะชัดเจนนะพี่เปียกเพราะว่า นักทุนหลายท่านนี่เกิดข้อผิดพลาดนะเวลาที่ไปเลือกในลักษณะที่ว่า หุ้น laggard เพราะว่าเขาอาจจะเข้าตัวอื่นไม่ทันหรือว่าตัวอื่นมันวิ่งไปไกลแล้ว ก็เลยไปนึกว่าหุ้นประเภทหนึ่งนะฮะอย่างหุ้นสื่อสารบางตัวเนี่ยนะอย่างที่ ยกตัวอย่างในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างสื่อสารเนี่ยบางตัวก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรากลับไปเลือกตัวนั้นเพราะว่าอาจจะมองว่ามันอาจจะขึ้นต่อไปหลังจากนี้ หรือว่าหุ้นกลุ่มที่เป็น ค้าปลีกอย่างที่เปียกยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะครับว่ามันมี laggard กับมันไม่ใช่ ฉะนั้นผมว่าน่าจะเป็นข้อมูลกลุ่มโรงไฟฟ้านี่ชัดเจนเลยนะพี่เปียกชัดเจน
ครับชัดมันไอ้ฝูงจานี่ชัดมีทั้งขึ้นยันลงครับยัน laggard มีหมดเลย
ใช่ครับทีนี้อยู่ที่ว่านักลงทุนต้อง แยกวิเคราะห์ตัวเองก่อนว่ามัน เราเป็นนักลงทุนประเภทไหนนะฮะรวมถึงหุ้นปันผลอย่างที่พี่เปียกแนะนำเมื่อกี้นะครับว่าในกลุ่มที่มันลงมา
ใช่ใช่ ใช่
อย่างถุงมือยาง SET อย่างเงี้ยครับหรือว่า STA อย่างเงี้ย มันกลับกลายเป็นว่า เข้าไปลงทุนแล้วมันไม่ใช่ แนวการลงทุนของตัวเองก็อาจจะเกิดความเสียหายแล้วไป stop loss ไป cut loss แทนที่เราจะเข้าไปแล้ว เป็นหุ้น laggard จริงแล้วมีโอกาสขึ้นทำกำไรอันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์นะนี่ก็ตรงเป้าตรงประเด็นนะพี่เปียกที่นักทุนอยากทราบนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้ก็น่าจะ ได้ประโยชน์นะก็สั้นๆกันเอาแบบตรงประเด็นนะพี่เปียก แล้วก็ถ้าท่านใดนะฮะอยากจะให้เราดูแลนะครับก็ติดต่อที่
ครับ
LINE Official นะฮะช่วงนี้รถติดนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวจะค่อยๆนะครับคลี่คลายไป <laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆนั่น
ครับแต่ช่วงนี้เนื่องจากคนเยอะนะครับกระบวนการจะช้านิดหน่อยเนื่องจากเรา TGSC MB นี่ work from home มาปีครึ่งแล้วครับหมอ
ครับ
เพิ่งจะแบบเริ่มทำงานหนักกันเนี่ยเดือนตอนคุณหมอมานี่แหละ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มเปิดห้องไลน์ service สำหรับคนที่เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเทรดเรามีห้องไลน์ คุยทั้งวันเลยครับอันนี้ผมดูแล้วนั่งคุยทั้งวัน
ก็ได้ประโยชน์นะช่วยคือเราจะช่วยดูนะฮะนักลงทุนนะครับ ผมเองก็จะเข้าไปดูแล้วก็พี่เปียกก็จะเข้าไปดูฉะนั้นก็ผมคิดว่าพิเศษจริงๆนะสำหรับพวกเรานะครับท่านใดที่ สนใจนะครับก็เรียนเชิญนะฮะก็มีทีมแอดมินวันนี้ก็มี น้องๆเข้ามาช่วยเยอะนะครับแล้วก็ค่อยๆจะทยอยนะครับจัดการกันไปช่วงนี้ก็ถือว่า พวกเราก็ได้รับใช้นะครับนักลงทุนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เปียกมากเลยครับแล้วก็
ครับ
วันอาทิตย์ก็คงจะมีคอนเทนต์ดีๆให้นักลงทุนนะครับได้
อ่า ครับผม
รับชมรับฟังเอาแบบตรงประเด็นอย่างนี้ครับที่ รู้จักจุดเลยว่าเพราะนักลงทุนเนี่ยเลือกผิดตัวนี่ผมที่ยกมาเพราะว่าเขาเลือกผิดตัว
ครับ
เขาคิดว่าเป็นหุ้น Laggard แต่ความจริงเป็นหุ้นขาลง
อืม
นะอันนี้คือชัดเจนมากนะครับฉะนั้นต้องฝากนักลงทุนนะฮะมีคำถามเรียนเชิญนะครับ
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็ถ้าท่านใน มีข้อเสนอเรื่องของ topic น่าสนใจนี่ก็ได้เลยครับก็จะเชิญพี่เปียกมาให้ความรู้กับพวกเราสั้นๆแบบนี้ครับ
ครับ
วันละนิดละหน่อยเรียกว่าได้ประเด็นได้ตรงจุดแล้วเอาไปใช้งานได้เลยอย่างนี้เราชอบนะครับขอบคุณพี่เปียกมากครับเจอกันอีกครั้ง
ครับผม
ในวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์ครับพี่เปียกครับ
วันเสาร์ครับ
ครับครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับทุกท่านครับ